มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดงานคัดเลือกผู้นำเชียร์ประจำงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 69 ซึ่งงานในครั้งนี้จัดขึ้นที่หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ก่อนที่เราจะไปดูเหล่าผู้นำเชียร์ทั้งสองมหาวิทยาลัยนั้น ไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันก่อนค่ะ สำหรับการคัดเลือกผู้นำเชียร์ในปีนี้ได้แบ่งผู้เข้าสมัครออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกันค่ะ ซึ่งแต่ละกลุ่มก็ต้องมาทำการแสดงในแบบฉบับของตัวเอง อยากดูแล้วละสิ เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยค่ะ
ธีมของลีกธรรมศาสตร์ปีนี้ใช่ไหมครับเป็นเพชรใช่ไหมครับแล้วก็ที่มงกุฎมันเป็นเครื่องประดับที่สูงที่สุด
ใจเย็นใจเย็น ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็จะไม่ต้องมีเพชรที่เป็นเพชรน้ำงามที่สุดอยู่บนยอดมงกุฎเราก็เลย เราใช้คำว่าเพชรไม่ได้ครับเราก็เลยเอาคำว่ามงกุฎมาใช้
กลุ่มเรานะคะชื่อ
อ๋อโอเคไทยแล้ว
ซินทิล่าค่ะ Scintilla Scintilla แปลว่าแสงสว่างที่เจิดจรัสมากค่ะ เหมือนกับเพชรค่ะ ที่ชื่อ Scintilla เพราะว่า Scintilla เนี่ยเป็นศัพท์ที่แปลกเหมือนกับพวกเราเราเป็นพวกที่แบบไม่ปกติ
พี่รู้ว่าหนูแปลก
ไม่ปกติทุกคนจะต้องจับจ้องมองมาที่เราเพราะ Scintilla เนี่ยเหมือนกับแสงสปอตไลท์ตอนนี้มันสว่างแสบตามากจนทุกคนต้องหันมามองค่ะ
หินสีเป็นเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไนค่ะ เรารอการเจียระไนอยู่ ณ ตอนนี้เราได้เจียระไนไปแล้วครึ่งทาง ขอโอกาสอีกครึ่งทางให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Dimension แปลว่ามุมมองแปลว่ามิติครับ ก็เหมือนกับกลุ่มของเราก็คือตรงกับตามธีมครับก็คือเพชรเพชรเนี่ยสามารถมองได้หลายมุมมองหลายมิตินะครับ ก็เหมือนกับกลุ่มเราที่ต่างคนต่างที่มา แต่ก็รวมมาเป็นเพชรก้อนเดียวได้ครับ ก็คือ Dimension ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ชมการแสดงการเปิดตัวของผู้สมัครกันไปแล้ว ถือว่าแต่ละทีมสุดยอดมากๆเลยค่ะ แต่ว่าใครจะได้เป็นตัวแทนของผู้นำเชียร์ในปีนี้นั้นต้องไปลุ้นกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ผลกันนั้น ไปดูการแสดงทางฝั่งจุฬากันบ้างค่ะ ว่าจากฝั่งจุฬาจะส่งใครกันมาบ้าง
สวัสดีค่ะ ลูกตาลค่ะ จิรนันท์ ใจทิพยากร นิสิตคณะครุศาสตร์ชั้นปีที่ 2 ค่ะ
สวัสดีค่ะพันนะคะทิติพรชื่นจิตคณะจิตวิทยาชั้นปีที่ 2 ค่ะ
แล้วถ้าที่ได้เห็นคนที่มาคัดเลือกของเราเนี่ยนะมีความเห็นอะไรยังไงไหมว่าแบบว่า หมายถึงว่า เท่าที่เห็นนะว่าคนที่จะมาเป็นตำแหน่งผู้นำเชียร์เนี่ยของธรรมศาสตร์รุ่น 69 เนี่ยอันนี้มีความเห็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็ทุกคนมีหน้าตาดีแน่นอนค่ะเรื่องนี้แล้วก็
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ทักษะดี
ครับผม
รู้สึกเหมือนตอนเป็นพี่ที่ตอนเลือกลีดจุฬาก็รู้สึกว่าตัดสินใจยากมาที่นี่ก็ตัดสินใจยากเหมือนกันค่ะ
หลังจากที่ไปดูการแสดงเรียกน้ำย่อยจากทั้งสองมหาวิทยาลัยกันไปแล้ว ไปพูดคุยกับรุ่นพี่ลีดในปีก่อนๆกันบ้างค่ะ
ชื่ออ๋องครับผมตอนเป็นเชียร์ลีดเดอร์อยู่ศิลปกรรมครับผมเป็นลีดรุ่น 60 ครับ
สวัสดีค่ะพี่กวางกมลชนกนะคะ เป็นเชียร์ลีดเดอร์ รุ่น 44 ค่ะ อยู่คณะรัฐศาสตร์ค่ะกวางรู้สึกดีใจมากนะคะ แล้วก็ภูมิใจมากที่ได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ได้มีรุ่นพี่รุ่นน้องที่น่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความอบอุ่น แล้วก็มีความผูกพันกันมายาวนานนะคะ สังเกตจากพี่ๆก็ยังให้ความร่วมมือ ถ้ามีโอกาสก็มากันได้ ก็จะมากัน
ก็ดีใจมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าห่างหายไปนานนะคะ ก็ได้เห็นอะไรเป็นแปลกใหม่ท่าลีดท่าอะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะปรับเปลี่ยนไปจากสมัยที่พี่เป็นลีดนะคะ แต่ก็ต้องอาจจะเป็นเรื่องของยุคสมัยอะไรก็ตาม แต่ว่าความแข็งแกร่งหรือว่าดูความพร้อมเพรียงค่อนข้าง เยอะทีเดียว แล้วก็น้องๆรุ่นหลังๆนี่เขาจะเต็มที่แล้วก็พี่ทราบมาว่าฝึกหนักมาก สมัยพี่ว่าฝึกหนักแล้วนะคะวิ่งรอบสนามหรือว่าอะไรก็ตามแต่ทีนี้รู้สึกว่ารุ่นหลังๆที่จะค่อนข้างหนักใช่ไหมคะ
ปัจจุบันก็จะมี ซ้อมออดิชั่นที่เต้นติด stand มากขึ้น หรือว่าครูอาวีก็จะแบบจริงจังกันมากขึ้น ทุกคนก็ต้องทุกอย่างต้องเป๊ะอะค่ะรายละเอียดเราอยากที่จะเก็บรายละเอียดที่พี่ๆเคย lead เอาไว้ แล้วยังอยากให้คงอยู่แล้วก็ ดำรงอยู่ต่อไปให้กับรุ่นน้องอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นที่มาของการที่จะต้องฝึกหนัก
การเป็นเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเราต้องบอกว่ามันเป็นกิจกรรมหนึ่งของมหาวิทยาลัยที่เราทำร่วมกัน แล้วก็พี่เชื่อว่าการเป็นที่เราเป็นเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยมันจะสอนให้เรารับผิดชอบ เพราะว่าตอนที่พี่เป็นมันซ้อมหนักมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังจำความรู้สึกได้ว่าโหวันนั้นมันเหนื่อยขนาดไหน แล้วพอวันอยู่วันจริงอะไรเงี้ยมันก็เป็นความภูมิใจของเราอะค่ะ ก็ขอให้น้องๆที่ได้รับเลือกมาแล้วก็เหมือนตัวเองเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยแล้วกันนะคะ
จริงๆแล้วก็เป็นบ้านที่คิดถึงแล้วก็อยู่ในใจเสมอนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาคัดน้อง 69 ด้วยนะคะ ก็รู้สึกยินดีมากๆ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้สึกถึงบรรยากาศเก่าๆ ประมาณของพี่ในรุ่น 58 ก็แบบย้อนกลับไปประมาณ 11 ปีที่แล้ว ก็ทำให้แบบเฮ้ยยังทุกอย่างนะคะ ก็ยังรู้สึกว่ายังมีมนต์ขลังอยู่ แล้วก็ ก็ยินดีกับน้องๆ 69 ด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจุฬาหรือธรรมศาสตร์นะคะ ก็ลอง ให้กำลังใจแล้วก็ไปเชียร์กันนะคะในงานบอลรุ่นที่ 69 นี้นะคะ
และตอนนี้ได้เวลาประกาศผลผู้ที่ได้เป็นตัวแทนผู้นำเชียร์แห่งงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 69 กันแล้วค่ะ ใครจะได้เป็นตัวแทนในปีนี้นั้นไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับรางวัล Popular Vote ฝ่ายชายนะครับ ได้แก่
Oh my god
น้องอาร์ตกลุ่มหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
หญิงนะครับ
ค่ะ
ได้แก่ น้องต้นหมิงกลุ่มสองครับ
สวยจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ รับรางวัลก่อน ค่ะ ขอเคล็ดลับความสวยหนึ่งอย่าง ที่เต้เต้ทำแล้วสวย เอาง่าย
ทำบุญเยอะๆค่ะ
คนแรกที่ได้มาดีใจด้วยกับน้องแพรวาครับ
แพรวาชั้นปีที่3นะคะ
แพรวาชั้นปีที่3ดีใจด้วยนะครับกับน้องพิงค์ครับ
ใจมากครับ แล้วก็รู้สึก คุ้มค่าครับสำหรับการ ทุ่มเท ซ้อมก่อนที่จะมาคัดในวันนี้ครับ
ค่ะก็อยากจะขอขอบคุณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ที่ สร้างกิจกรรมดีๆขึ้นมานะคะ ที่ทำให้นอกจากเราจะได้เป็นนักศึกษาแล้วนะคะ ยังได้ทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวมด้วยอะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 69 ซึ่งในปีนี้ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นเจ้าภาพ และงานนี้จะมีขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าค่ะ และเป็นกิจกรรมที่มีขึ้นทุกปี แถมยังมีกิจกรรมที่สร้างความรักและความสามัคคีทั้งสองสถาบันอีกด้วย ยังไงก็อยากฝากเพื่อนๆทุกคนร่วมเป็นกำลังใจให้เหล่านักกีฬาและผู้นำเชียร์ของทั้งสองมหาวิทยาลัยในปีนี้กันด้วยค่ะ